ทำไมยกขาซ้ายอ้วน ไม่วางขาซ้ายลงดีๆ โอ้หล่อมาก ดูมาดาม ดูมาดาม สวัสดีครับ สวัสดีแม่ซีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศ ก่อนออกเดินเล่นกันนะครับ พามาชมน้องๆอาบน้ำกัน วันนี้มาดามกับแม่แป้งก็มาอาบน้ำกันก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นพี่ดาวนะครับ วันนี้น่าจะไปเดินสามเชือกเหมือนเดิมนะครับ นี่วันนี้ลุงดำพา มาถูครับมาถูได้ขัดผิวด้วยถูต้นไม้นะครับผม ดูมาดาม ดูมาดามโอ้โหดวงจันเจ้า ถูใหม่โอ้ย น่าจะแบบว่าน้องก็น่าจะแบบ ฟินดีนะครับถูต้นไม้หายคันเราดู กินน้ำหน่อยค่ะลุงดำค่ะกินน้ำหน่อยค่ะ
ถอยหลังมาแป้งถอยหลังมา ถอยหลังมาแป้งถอยหลังมา
ดูครับเอา มาถูใหม่พี่เม
ถอยมา
เอาเหมือนตาเหนียว สองแม่ลูก เอาละครับถอยถอยถอย เห็นถอยมาแล้ว
ถอยมาถอยมา ถอย ถอย
ถูใหม่พี่แม่คุณ โอ้ยขาดแนวกินบ่ได้คือคนบ่เคยกินนี่ ถูคักถูแน่ นะครับบ่มาอาบน้ำหลายถูดีๆ ฟินเลยไหมแม่แป้งดู ต้นไม้ เจ้าตาเหลือกเลย
เนี่ย
โอ้ยสิเล่นตะหนามมึงอ่ะ จักหิวจักเล่นดอก ฉีกหัวแม่แป้งออกนะครับเพราะว่าดินอยู่ตรงหัวเวลาน้องเล่นน้องอะไร แม่แป้งไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บก็ปกติครับ จิ้มนิดๆครับพอให้แม่แป้งก้มหัวลงนะครับ มาแล้ว สุดหล่อเดินมานู่นแล้วครับก็เดินเอาสุดหล่อมาแล้ว
เดินถอย
โอ้
แป้งนี่
คนนี้สุดหล่อไปอยู่หน้าบ้านนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ก็ให้แม่แป้งถูต้นไม้ไปก่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นสุดหล่อมาอาบน้ำนะครับ ทั้งเงียวทั้งขี่เจ้าเอ้ย แม่กับผ้ายางเหมือนตะเหนียวเอา
แป้งถอย
อีกแล้วอีกแล้ว ฟังแม่ลูกเขาอีกแล้ว ไปครับถึงคิวน้องดาวแล้ว ไปอาบน้ำครับ โอ้โหดินเต็มเลยไปอยู่หน้าบ้านมาครับวันนี้ เจ้า <laughs> มากวนพี่ดาวเหมือนที่ขึ้นหลังพี่ดาวเรา ไปเลยไปล่อหน้าบ้านเลย ไปพี่ดื้อ อยู่ข้างหน้านี่ไหม ฟัง
เดี๋ยวน้ำมันต้อง มันเสียงแบบนี้
ครับ ดูท่านอนอาบน้ำสบายเอาขาหนึ่งคือบ่เอาลงดินขาหนึ่ง ขาใส่คือบ่เอาลงดินอ้วน <laughs> ยกขาใส่ไปเฉย <laughs> เอาเข่ากับพุง เอาเข่ากับพุงค้ำไว้ครับไม่ยอมเอาขาซ้ายลงดิน <laughs> ดู ตาแป๋วเลย ตาแป๋วมากนะครับ
โอ้จะไปพังงานเลยผมมันปุ้ย
ดู โอ้ โห หัวสักหัวสัก มึนหลายโอ้ย เขาไปเอาอ้อยซื้อไปมุนหญ้าป้าหญ้าเขา นี่เดือนก็เครียดดีเหมือนกันเหนียวบันเทิงนะครับวันนี้
เดี๋ยวเอ้ย
สวัสดีค่ะป้าหน่อย
อาบน้ำครับอาบน้ำ เลยว่าไม่ขัดแล้วไม่ขัดแล้ว ขัดดูจังไดคือมาหลอกของดีเดี๋ยวสีดำ <laughs> หน้าขาวเยอะมากเลยดูพาดู ห้องดาว ขาวแบบ ความจริงอายุเท่านี้ไม่น่าจะขาวไว้ขนาดนี้นะครับดูกะหน้าเต็มเลย ครับตรงหู เอาดูมือเอาดูจมูกดูจมูกหน่อยเอา ไหน ดูหน้าขาวเลย พ่อเรือนขัดบ่อยบ่แม่ ทำไมน้องดาวหน้าขาว
เอา
โอ้โหหน้าอ้วนมากดูครับ
อยู่กับแม่กบ
ดูครับหน้าอ้วนมากเลย ทำไมยกขาซ้ายอ้วน ไม่วางขาซ้ายลงดีๆ โอ้หล่อมาก
ลุกขึ้น
เฮ้ย
อ้วนตุ๊บเหมือนพระพี่
แม่บอกให้เอาแช่ช้าง
พูดไม่ได้
แม่บอกว่าแม่ขี้เกียจชักให้
มาลุกขึ้น ลุกขึ้น
โอเค
อ๊บอ๊บอ๊บ
มา
ก็ได้ลุกได้อ้วนหลาย
อีเอา
แหมขี่ได้นานอ้วน สือพ่อให้อีกย่างไปเล่น
เราคุณมาบอก
ดูขาวเยอะมากครับตอนนี้
อยู่
ไม่รู้เขาขัดบ่อยหรือเปล่านะ <laughs> ขัดเอาสีดำออกดูนี่ ใช่หมดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้บั้นท้ายก็เริ่มขาวแล้ว <laughs> ดูนี่แต่โอ
เอ๊ะ
เลข3ครับ38ครับ38 38ครับเนี่ยตรงนี้
เอา เอา เนี่ยถาม FC ในสตอมึงน้องดาวกูจังง่อยๆ คิดฮอดรถคันเก่าวะนี่จะคิดฮอดเด้อ เฮ็ดง่อยๆอยู่ มันเป็นตามีชีวิตชีวาเลยว่าดาว
กินอยู่ก็กินอยู่
เด้อ ง่อยๆเงาๆเว้ย ที่ทำรถคันเก่าเดียพูดรถคันใหม่ก็งามเจ้า เดี๋ยว งวยงวยเว้ย
พี่ดื้อก็เถียงกันกับแม่อยู่นู่นครับ แย่งกันกินอ้อยครับโอ้กินหญ้า
เออตายเลยเสียงดังไว้ผม กะไว้แท้ แต่ท่านเป็นเบาเลย ยังเล็กหน่อยอยู่ยังดังเขาทุกคูอยู่ นี่ เขาไว้เถอะดาว เอาเป็นน้ำเปลี่ยน เอาเต้นเอซี่มึงมาพ่อเอซี่มีกำลังใจโอ้ โอ้ย สวยอยู่เว้ยพี่ปิงอ่ะมึงอ่ะไอ้มันจะมีชีวิตว่านะครับท่านเฮ้ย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  เฮ้ย เว้ยภาษารถกันเก่าสิ ไปกินยังน้ำหุ่นรถเรามันยังน้ำหุ่นเว้ย เป็นงอยงอย
ไปครับแม่ๆก็จะได้เวลา ออกเดินเล่นแล้ว ส่วนจันเจ้ายังไม่ออกจากบ้านแล้วเพื่อนแล้วนะครับจันเจ้ายังไม่ได้ออกจากบ้านเลย
ก็เลยไม่ได้ใส่ไม่ใช่หรอ ไอปีนจะใส่
เออเดือน
อาบน้ำไม่เย็นให้พี่ฟางด้วย
ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เจอกันนะครับตอนเย็นก็จะเจอกันทางต่อช่องช้างพลายดาวมงคลนะครับ TikTok นะครับน้องฟางจะไลฟ์ให้ชมนะครับตอนเดินเล่นนะครับ